เมียนมาใช้เครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดกองกำลัง KNLA ทำให้มีผู้หนีภัยจากความไม่สงบนับร้อย อพยพเข้ามาในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ด้านกองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน F-16 ขึ้นบินลาดตระเวนป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยค่ะ โดยเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ร้อยรทพ 3505 ได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชน บ้านตะละออกา ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ ว่ามีกรณีการสู้รบในพื้นที่ด้านตรงข้ามบ้านหนองบัว บ้านตะละออกา ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ และมีราษฎรในพื้นที่สหภาพเมียนมาอพยพข้ามมายังประเทศไทย บริเวณบ้านตะละออกาจำนวนกว่า 100 คน ซึ่งจากการประสานฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางทราบว่า ราษฎรประมาณ 20 ครัวเรือนค่ะ ข้ามมาอาศัยอยู่ในบ้านเครือญาติในพื้นที่ ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ร้อยรทพ 3505 ได้ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่และยอดราษฎร พร้อมจัดเตรียมกำลังเพิ่มเติม และดูแลความปลอดภัยให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมค่ะ